เราไปเที่ยวที่นั่นมาแล้วเราก็ได้ชิมกาแฟของเขามารวมทั้งชาของเขาด้วย ซึ่งมันคือจริตเราอะมันใช่เลย วิธีทำที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือการ decoction ในทราย ใช้ความเดือดในทรายเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นรูปแบบแปลกสำหรับเราที่เราไปเห็นในตอนนั้นมา แล้วเราก็รู้สึกว่าเจ๋งว่า พอไปรู้ตอนหลังว่าเขาได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกแล้วด้วยอะมันยิ่งรู้สึกแบบโอ้ยมันเจ๋งเข้าไปอีกอะมันเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก จนถึงปัจจุบันอะเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันยังมีความง่ายและความละเอียดละเมียดละไมอยู่ในนั้นเราอยากโชว์ตรงนี้ให้คนอื่นได้เห็นบ้าง รสชาติดีแล้วก็เข้มข้นกลมกล่อมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะลิกุงค่ะ เจ้าของพระนครแซ่บคาเฟ่ค่ะ ไปเที่ยวประเทศตุรกีมาค่ะ ก็เป็นประเทศที่ชอบมาก ซึ่งก็ได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็วิธีการดื่มชากาแฟที่น่ารวมทั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งเราก็ไปหลายเมืองอะค่ะ ไปทั้งอิชเมียด้วย แล้วก็ไปคัปปาโดเกีย อิสตันบูล แล้วความรู้สึกที่ไปตอนนั้นอะเราได้รับประสบการณ์ใหม่ เราเคยเรียนมาแล้ว เราก็ยังไม่ได้เข้าถึงมันขนาดนั้น จนวันหนึ่งที่เก็บเงินเที่ยวกันได้ ไปเห็นของจริงมาได้ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะเอามันกลับมานำเสนอคนไทย เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคนไทยด้วยค่ะ พระนครแซ่บคาเฟ่เนี่ยมาจากคำแรกที่เราคิดถึงเลยคือพระนครศรีอยุธยา มันเป็นคำขึ้นต้นคือพระนครเหมือนกัน ซึ่งเป็นเมืองที่เราอยู่ด้วย แล้วก็อีกเมืองหนึ่งที่เรานึกถึงก็คือนครอิสตันบูล รูปแบบของวัฒนธรรมที่เราเอามาผสมผสานทำในร้านนี้ ส่วนคำว่าแซบเรานึกถึงอะไร เรานึกถึงอาหารอีสานถูกไหมคำว่าแซบสองอย่างรวมกันอ่ะ มันก็เป็นทั้งพระนครแซบ อยู่ด้านล่าง อยากแซบเจอกันข้างล่าง ที่ร้านนะคะ ถ้าลูกค้ามาแล้วจะเห็นความชัดเจนของร้านเป็นคาเฟ่เพียวๆ เราก็จะไม่ให้นำอาหารขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎของศาสนาของประเทศเขาด้วย ข้างบนเนี่ยมันเป็นสไตล์พหุวัฒนธรรมเนาะ เป็นการใช้วัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกัน อันนี้เป็นหลักศาสนาเขาเคารพ แล้วก็ให้ความสำคัญตรงนี้ค่ะ signature ของเราก็แน่นอนค่ะ จะเป็นเรื่องของชากาแฟตุรกีนะคะ ขนมตุรกี บักลาวา Turkish delight แล้วก็มีสลัดไอรันอันนี้ก็จะนำมาจากตุรกีค่ะ เป็นสูตรของตุรกีหมดเลย รวมทั้งวัตถุดิบด้วย การต้มในทรายเนี่ยที่ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลก มันเป็นกระบวนการวิธีการทำวิธีสกัดตัวกาแฟขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าวิธีการ decoction ส่วนไอ้วิธีการ decoction เนี่ยมันก็คือการนำกาแฟละเอียดระดับผงแป้งอะเอาลงไปต้มกับน้ำที่มีค่าของกรดด่างอะไรต่างๆในน้ำอะค่ะ มีความพอดีของมันพอมันสกัดขึ้นมาแล้วมันก็จะได้ตัว crema แต่พอเวลาดื่มเนี่ยวิธีการดื่มกินกาแฟตุรกีทั่วไปก็คือก็จะดื่มด้านบนรอให้ตะกอนมันตกก่อนเสิร์ฟพร้อมคู่ขนม ถ้าเราจะดื่มหวานหรือไม่หวานเนี้ยเราต้องบอกเขาตั้งแต่ต้นๆว่าฉันทานหวานนะฉันไม่ทานหวาน เพราะกาแฟตุรกีจะคนแค่ครั้งเดียวก็คือตอนทำหลังจากนั้นเขาจะไม่คนแล้ว เนื่องจากมันเป็นผงละเอียดค่ะ มันเลยต้องให้ตัวมันตกตะกอนถึงจะดื่มได้ ที่ตุรกีเขาจะมีหมอดูทำนายทางนี้โดยเฉพาะ เวลาคุณทานกาแฟแล้วคว่ำแก้วทิ้งเอาไว้ พอเปิดมาหมอดูก็จะบอกในระยะอนาคตที่ใกล้ถึงนี้มันจะมีอะไรอยู่ในดวงคุณบ้าง ซึ่งเขาจะดูจากคราบกาแฟ อย่างคราบกาแฟที่มันจะขึ้นอาจจะเป็นรูปนางฟ้า เกือกม้า หรือเป็นรูป evil eye หรืออะไรก็ตามที่เขาจินตนาการพอที่จะเห็นมันนะคะ จะดูร่วมกับไพ่ทาโร่ดูสองอย่างประกบกัน ซึ่งดวงแม่นมากประเทศเขาอะทานเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนเลยนะจ๊ะ เฮ้ย กินอย่างนี้เลยเหรอ เราก็รู้สึกแบบนั้นที่นั่นอะเวลาเขากินชากินกาแฟเขาจะไม่ได้กินกับเค้กนะ ที่นั่นเขาจะกินถั่วและธัญพืชเพื่อเพิ่มพลังงาน เพราะในช่วงหน้าหนาวมันก็ต้องใช้พลังงานเยอะทำไมที่ร้านพี่จะไม่ค่อยมีเค้ก พี่พยายามจะให้ลูกค้าสั่งขนมที่มันเป็นจากตุรกี พี่อยากให้ทุกคนได้ลิ้มรสความเป็นตุรกีอย่างแท้จริงอะแล้วเดี๋ยวต่อไปอนาคตพี่ก็จะนำดอนโดรมามาขาย คืออะไรไอติมตุรกี ไอติมตุรกีที่เราเห็นแปะแปะแปะแกล้งคนกันอะไรอย่างนั้นอ่ะ อันนั้นก็เป็นหยอกล้อทำให้รู้ถึงความมีมนุษยสัมพันธ์ของคนเติร์กนะ คนตุรกีนั่นเอง แรงบันดาลใจในการตกแต่งร้านก็มาจากกาแฟตุรกีเนี่ยแหละค่ะ ที่มันมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาจากตั้งแต่สมัยอนาโตเลีย แล้วก็ออตโตมัน แล้วก็มาเป็นตุรกีจนทุกวันนี้ อย่างในยุคออตโตมันเนี่ยก็เป็นคาเฟ่ยุคโบราณ เป็นคาเฟ่รูปแบบแรกของคาเฟ่เลย มาจากที่นั่น พรมที่อยู่ในบ้านของทุกบ้านคือคนตุรกีเขาผูกพันกับพรม พรมมันอยู่ในวิถีชีวิตของเขา พรมบางผืนก็ไม่ได้มาจากตุรกีนะคะ มาจากทางอียิปต์ก็มี ซึ่งมันก็ใกล้ๆกัน อียิปต์มีอุซเบกิสถาน อิหร่าน แล้วก็มีหลายประเทศ ที่เจอหลักๆเลยคือการนำเข้าของมูลค่าภาษีด้วย แล้วก็รวมทั้งของบางอย่างที่มันหายาก มันต้องใช้การสืบเสาะ มันต้องใช้ความพยายามในการที่จะเรียนรู้ ให้มันถูกวัฒนธรรมของเขา เราจะต้องไม่ทำวัฒนธรรมเขาเพี้ยน อดทน แล้วก็กำลังใจ อันนี้สำคัญมาก มันก็มีหลายครั้งที่ทำร้านนี้แล้วก็นั่งร้องไห้นะ เพราะว่าของบางอย่างมันไม่ได้ได้มาง่าย ๆ อะไรที่ทำออกมาแล้วทำมาจากใจอ่ะ พี่ว่าลูกค้ารับรู้ได้ รับรู้ได้ว่าเราตั้งใจทำมันจริงๆ เปิด เก้าโมงเช้าค่ะ จนถึง หกโมงเย็นนะคะ ในส่วนของฝั่งคาเฟ่ ฝั่งอาหารก็จะเป็น เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มค่ะ ของทุกวันเหมือนกัน ถ้าจะมีวันหยุดเพจก็จะบอกหน้าเพจก่อน จะเป็นวันพุธกลางเดือนกับพุธปลายเดือนค่ะ เพื่อทำความสะอาดนำพรมแล้วก็นำผ้าทุกอย่างไปซักทำความสะอาด จะมีรถตู้วิ่งผ่านสายป่าโมก อยุธยากรุงเทพ อันนั้นก็คือมาจากกรุงเทพได้เลย ยาวไปจนถึงอ่างทอง เส้นนี้ก็จะวิ่งผ่านด้วยก็สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะลองทานกาแฟตุรกีดู นอกจากจะมีวัดมีที่สักการะ แล้วก็ทัวร์เก้าวัดแล้วนะคะ อยากลองวัฒนธรรมอะไรใหม่ๆ ก็ลองมาที่ร้านดูค่ะ เรามีกาแฟตุรกีนำเสนอให้กับทุกๆท่านได้ลองชิมลิ้มรสรสชาติแบบใหม่ของกาแฟดูค่ะ